เราจะไม่มีใครต้องทำงานอีกต่อไป นี่คือประโยคสะเทือนโลกที่ Elon Musk กล่าวไว้ในงาน Viva Tech ปี สองพันยี่สิบสี่ ในโลกที่เทคโนโลยีพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว คำพูดของ Elon Musk เกี่ยวกับอนาคตของ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ ได้สร้างแรงกระเพื่อมในวงการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเขาคาดการณ์ว่า เอ ไอ จะก้าวหน้าจนสามารถแทนที่งานของมนุษย์ทุกประเภท และการทำงานจะกลายเป็นเพียงตัวเลือกสำหรับคนที่ต้องการทำสิ่งนั้นเพื่อความสนุกหรือเป็นงานอดิเรกมากกว่าจะเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิต Elon Musk เล็งเห็นว่าโลกที่ เอ ไอ และหุ่นยนต์สามารถผลิตสินค้าและบริการทั้งหมดได้อย่างเพียงพอ จะเป็นโลกที่การทำงานเพื่อความอยู่รอดอาจไม่จำเป็นอีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน เขาได้ยกประเด็นที่สำคัญเกี่ยวกับความหมายของชีวิตในอนาคต หาก เอ ไอ สามารถทำทุกอย่างได้ดีกว่าเรา ชีวิตของมนุษย์จะยังคงมีความหมายหรือไม่ ผลกระทบที่ เอ ไอ มีต่อชีวิตมนุษย์ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ความสามารถของ เอ ไอ เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ส่งผลให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับผลกระทบที่ เอ ไอ จะมีต่อเศรษฐกิจและการจ้างงาน ในขณะที่บางอุตสาหกรรม เช่น การผลิต การขนส่ง และงานที่ต้องทำซ้ำๆ ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการนำ เอ ไอ มาใช้ ในขณะที่หลายอาชีพที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ หรือการปฏิสัมพันธ์ทางอารมณ์ยังคงปลอดภัย แม้เทคโนโลยีจะพัฒนาก้าวไกล แต่การนำ เอ ไอ มาใช้ในที่ทำงานกลับเป็นไปอย่างช้ากว่าที่หลายคนคาดไว้ งานวิจัยจาก เอ็ม ไอ ที ในปี สองพันยี่สิบสี่ ระบุว่าหลายงานที่ดูเหมือนจะถูกแทนที่โดย เอ ไอ ในอนาคต ยังไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจสำหรับการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ นอกจากนี้ยังพบว่าผู้คนยังคงต้องการปฏิสัมพันธ์จากมนุษย์ในงานบางประเภท เช่น นักจิตวิทยา ครู และผู้สร้างสรรค์ผลงานที่ต้องใช้จินตนาการ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่ากังวลคือ เอ ไอ อาจทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจมากขึ้น เนื่องจากผู้ที่เข้าถึงเทคโนโลยีจะมีข้อได้เปรียบเหนือผู้ที่ขาดโอกาส นอกจากนี้ Elon Musk ยังเตือนเกี่ยวกับ เอ ไอ ที่ขับเคลื่อนโซเชียลมีเดีย โดยกล่าวว่าเด็กๆกำลังถูกโปรแกรมโดย เอ ไอ ที่เพิ่มระดับโดปามีนให้พวกเขาอย่างสูงสุด สร้างปัญหาทางจิตวิทยาในระยะยาว โอกาสของมนุษย์ในวันที่ เอ ไอ ครองโลก แม้ว่า เอ ไอ จะสร้างความท้าทายมากมาย แต่ Elon Musk ยังมองเห็นโอกาสในอนาคตที่มนุษย์และ เอ ไอ สามารถอยู่ร่วมกันได้ โดยเขาเชื่อว่า เอ ไอ จะช่วยสร้างโลกที่ไม่มีการขาดแคลนสินค้าและบริการ และเสนอแนวคิดเรื่อง Universal High Income หรือรายได้สูงแบบสากล ซึ่งต่างจากแนวคิด รายได้พื้นฐานสากล โดยรายได้สูงแบบสากลจะเป็นวิธีที่ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งพาการทำงาน Elon Musk ยกตัวอย่างจากหนังสือ Culture ของเอียนแบงค์ที่พูดถึงสังคมในอุดมคติที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างสินค้าและบริการ แต่ยังช่วยเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้กับมนุษย์ แม้ เอ ไอ จะเข้ามาทำงานแทนมนุษย์ในหลายภาคส่วน แต่ Elon Musk ยังเห็นว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการให้ความหมายและบริบทแก่สิ่งต่างๆ เช่น งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การดูแลจิตใจ หรือการสร้างความสัมพันธ์ จะยังคงมีความสำคัญ การปรับตัวในยุคของ เอ ไอ ในขณะที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มนุษย์จำเป็นต้องปรับตัวเพื่อไม่ให้ตกยุค โดย Elon Musk ชี้ให้เห็นว่าเราต้องเริ่มมองหาโอกาสในการใช้ เอ ไอ ให้เป็นประโยชน์ แทนที่จะมองว่า เอ ไอ เป็นเพียงคู่แข่ง ตัวอย่างของการปรับตัว เช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี เช่น การพัฒนาโปรแกรม เอ ไอ หรือการวิเคราะห์ข้อมูล การสร้างคุณค่าในสิ่งที่ เอ ไอ ยังไม่สามารถทำได้ เช่น การใช้ความคิดสร้างสรรค์ การสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย หรือการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน นอกจากนี้การศึกษาและให้ความรู้เกี่ยวกับ เอ ไอ แก่คนรุ่นใหม่เป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้พวกเขาสามารถเติบโตในโลกที่ เอ ไอ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ความหมายของชีวิตในวันที่ เอ ไอ ทำแทนทุกอย่าง Elon Musk ตั้งคำถามสำคัญว่าหาก เอ ไอ ทำทุกอย่างได้ดีกว่าเรา ชีวิตของเราจะยังมีความหมายหรือไม่ คำตอบอาจอยู่ที่มนุษย์จะเลือกสร้างความหมายใหม่ในโลกที่เปลี่ยนแปลง การค้นพบคุณค่าในตัวเอง การให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ และการมองโลกในเชิงบวก จะเป็นกุญแจสำคัญในการปรับตัว ในอนาคตที่การทำงานอาจไม่ใช่สิ่งจำเป็น มนุษย์อาจหันมามุ่งเน้นที่การสร้างความสุขและคุณค่าผ่านสิ่งอื่น เช่น งานศิลปะ การพัฒนาตัวเอง หรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ เอ ไอ ไม่สามารถแทนที่ได้ สิ่งสำคัญคือการปรับตัวเรียนรู้และสร้างคุณค่าในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเรา หากเราสามารถอยู่ร่วมกับ เอ ไอ ได้อย่างชาญฉลาด อนาคตของมนุษยชาติจะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด